ครับวันนี้เราจะมาดูพ่นยาตัวใหม่ของช้างทองนะครับ เป็นรุ่นเข้าร่องนะครับ ตัวโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยมิติมันอยู่ที่1เมตรนะครับ นี่1เมตรเข้าร่องได้สบายเลย สามารถฉีดตั้งได้ฉีดกลางได้นะครับ นี่ครับ1เมตร นี่1เมตรเลย แล้วตัวนี้เป็นถังรุ่นใหม่ของเรา ถังรุ่นใหม่เป็นเฉพาะของช้างทองเท่านั้นนะครับนี่ครับสกรีนช้างทองเลยตัวนี้ ถังหนาพิเศษครับผมแล้วตัวถังเนี่ยมีระบบ กรองด้วย จะมีกรอง1ชุดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดออกได้นะครับ เป็นระบบเพลาปั่น PTO นะครับเป็นปั๊มไดอะแฟรม4สูบนะครับเราจะมาดูกันตรงนี้ครับเนี่ย สังเกตดูนะครับไอ้ปั๊มไดอะแฟรมของเราเนี่ย จะไม่มีสายพานเลยนะครับตัวนี้จะแรงมากจริงๆครับแรงกว่าปั๊ม3สูบทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะมีระบบน้ำวนนะครับระบบน้ำวนก็คอยผสมน้ำยาให้เรานะครับสองตัวนี้ก็แยกสายของการฉีดนะครับผมนี่ระบบสายทุกอย่างของเราเป็นไฮดรอลิกเลย น้ำวนเนี่ยเป็นเฉพาะเลยนะครับจากเข้าถังเลยตัวนี้แยกเข้าถังเลย เข้าจากก้นถังที่เราออกแบบมาทั้งถังเลยนะครับตัวนี้แต่รุ่นนี้จะแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปอันนี้ขนาดผมเอามาให้ดูเนี่ย7ชั้นเลยนะครับเนี่ยอันนี้ต้องเปรียบเทียบ7ชั้นเลยอันนี้คือสายพ่นยาที่ดีที่สุดคือ7ชั้นปกติทั่วไปเขาให้แค่3ชั้นนะครับเนี่ย อันนี้เราเอา7ชั้นมาเปรียบเทียบเลย ความหนาเลยนะครับ ระบบหัวฉีดทั้งหมดเนี่ยที่10หัวนะครับสามารถปรับระยะได้ทั้งหมดเลย ตอนนี้เหมือนเราปรับเนี่ยระยะเนี่ย70เซนนะครับเราสามารถปรับ65 60 50ได้หมดเลยเดี๋ยวเราจะมาลองดูระบบตัวนี้ทั้งหมดจะได้5 step เราสามารถเลือกฉีด2หัวได้ เวลาเข้าร่องนะครับเราสามารถเลือกฉีดได้เราสามารถปิดก๊อกได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ระบบตั้งนะครับเราสามารถฉีดพวกถ้าเลี้ยงพวกต้นไม้พวกต้นทุเรียนต้นมะม่วงเราสามารถเปิดฉีดด้านข้างได้ เดี๋ยวเราจะลองกางปีกให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการ step แรกของเรานะครับว่าได้ทั้งหมดกี่เมตรนะครับ เนี่ยตรงนี้5เมตรแล้วนะครับ ครับปีกเราทั้งหมด6เมตรนะครับผมเกิดเรากางปีกเฉพาะทั้งหมดเนี่ยจะได้6เมตรแต่ระยะฉีดของเราอ่ะ จะต้องอยู่ที่ประมาณ9เมตรนะครับเพราะหัวสุดท้ายเราเนี่ย จะออกมาข้างนอกอีก ทั้งสองข้างนะครับ ว่าหัวฉีดของเรารุ่นนี้สามารถทำอะไรได้บ้างตัวที่หนึ่งของเราคือสามารถปรับระยะได้ทั้งหมดเลย เราสามารถปรับเข้าปรับออกได้ทั้งหมด ทุกหัว ระบบกรองของหัวฉีดของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ระบบกรองของเรานี่ก็จะเป็นระบบกรองแบบนี้จะมีทุกหัวเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองปรับระยะให้ดูนะครับยกตัวอย่างนะครับไอ้ตัวนี้ที่เราตั้งไว้เนี่ยเราตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ67 เซน เราสามารถปรับได้60 65แล้วแต่ลูกค้าเลย ปรับง่ายๆแค่เลื่อนเข้าเลื่อนออกแค่นั้นเอง สามารถล็อกได้เลย ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ทุกหัวเลยนะครับ มาดู step ที่1นะครับเดี๋ยวเราจะลองฉีดพ่นยา แต่เราจะทดสอบด้วยน้ำให้ลูกค้าได้ดูนะครับคือ step แรกนะครับปีกยาว6 เมตรนะครับตัวนี้รัศมีฉีดอยู่ที่9 เมตรนะครับผม อันนี้คือ step แรกนะครับผม ระบบน้ำพุ่งแรงมาก ต่อไปเราจะมาดู step ที่2กันนะครับ คือ4 เมตรนะครับ step ที่2ชุดน็อตเนี่ยใหญ่มาก ชุดน็อตของเราใหญ่มากน็อต6 หุนเลยนะครับ ให้ไปเลยจัดเต็ม แข็งแรงนะครับ คือระยะ4 เมตรนะครับ นี่นะครับ4 เมตรครับ4 เมตรจะฉีดทั้งหมด6 หัวนะครับผม ถ้าเราจะฉีดปีก4 เมตรนะครับเราสามารถปิดก๊อกข้างบนได้ ทุกหัวสามารถปิดได้หมด แล้วเราสามารถล็อกสลักไม่มีหลุดนะครับเรามีสลักให้ด้วย เพื่อล็อกให้แข็งแรงมาก ต่อไปเราจะมาดู step ที่3นะครับผม step ที่3ของเราก็คือลายตั้งนะครับ นี่คือ step ที่3นะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดให้ ทุกคนได้ดูกันว่าความสูงได้ที่เท่าไหร่นะครับ ความสูงอยู่ที่2.70 เมตรเลยนะครับ แต่รัศมีฉีดของเราเนี่ย2 เมตรกว่าแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะไปยืนให้ดู ละอองถึงประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ถึงประมาณนี้เลย ต่อไปเราจะมาดู step ที่ 4 นะครับ step ที่ 4 ของเรา ระยะความสูงนะครับ อยู่ที่1.80 เมตรนะครับ จากพื้นก็ประมาณ2 เมตรกว่าครับผม เปิดอีกข้างหนึ่งให้ดูนะครับ มันสามารถเลือกข้างเปิดได้นะครับ เพราะทุกหัวฉีดของเราสามารถปิดได้ นี่นะครับ step ที่ 5 ก็คือสำหรับลูกค้าที่ต้องการเข้าร่องนะครับ นี่นะครับผม เปิดแค่2หัวเท่านั้นเองครับ เครื่องพ่นยาตัวใหม่ของเราเนี่ยจะมีทั้งระบบกรอง ที่หัวฉีด และก็มีระบบกรองที่ตัวถัง แล้วก็มีตัวกรองที่ฝาทั้งหมดคือ3จุดนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักเพจช้างทองมาได้นะครับ